สวัสดีค่ะ มาพบกับสายน้ำ แชนเนล นะคะ คลิปนี้เรามีกลอนรำลึกวันสุนทรภู่ ยี่สิบหก มิถุนายน มาฝากทุกๆท่านนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน หนึ่งขอฝากปากคำทำหนังสือ ให้สืบชื่อชั่วฟ้าสุธาสถาน สุนทราอาลักษ์เจ้าจักรพาล พระทรงสารศรีเสวตเกตกุญชร คือกวีศรีสยามนามว่าผู้ คือชั้นครูผู้เลื่องชื่อทุกถิ่นฐาน คือต้นแบบกาบกลอนนับประการ คือผู้สารสรรสร้างทางกวี อาลักษ์ผู้เป็นเอกด้านอักษร ประดิษฐ์ถ้อยร้อยกลอนน้อมถวาย พเนจรจักนิราศอยู่มิคลาย ลูกหลานไทยใคร่เชิดชูอยู่ชั่วกาล อภิวันท์กวีเอกสุนทรภู่ พระคุณครูผู้เรียงร้อยถ้อยคำสอน กลอนนิราศวรรณกรรมจักกำจร ดังอาภรณ์อันล้ำค่าคู่แผ่นดิน ทั้งนิราศกาบกลอนละครบท อรรถรสทางภาษาท่านสร้างสรรค์ เชิดชูเกียรติกวีเอกนักประพันธ์ ชั่วนิรันดร์ยกท่านไว้ให้เป็นครู พระอภัยสินสมุทรสุดสาคร หลากบทกลอนแทรกคำสอนร่วมสมัย ร้อยผลงานมรดกสู่ผองไทย เทิดเกียรติไว้ให้ก้องโลกกวีดี บทประพันธ์อยู่ยั้งผืนสยาม คำดั่งอาวุธขามพรั่งพร้อม ลูกหลานจึงหวังตามรอยท่านไว้นา นานเนิ่นยังนบน้อมเที่ยงแท้บูชา